อ่าครับวันนี้นะครับเราก็มา ตกปลา ปลาเล็กนะครับงานปลาเล็กคัน ยู แอล นะครับ สามแปดกันนะครับที่ใช้วันนี้ก็เป็นสายเล็กชุดเล็กนะครับอุปกรณ์ชุดเล็กเล่นปลา ไซส์โตๆนะครับนี่ครับก็ผมใช้ก็คันเป็นคาริโตคาริตะนะครับ ยู แอล Ultralight นะครับสามแปด weight สามแปดยาวหกฟุตหกนะฮะ สายก็ ศูนย์จุดแปด ครับ บี หนึ่ง นะฮะวันนี้ก็อยู่กับทีมงาน BlackFin ตี อูครับนะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่า จะมี ปลาอะไรเข้ามากินนะ แต่ช่วงนี้ก็แมงตกน้ำนะส่วนมากที่เห็นนี่ก็จะเป็นปลาบ้าปลาตะพากนะครับที่ขึ้นขึ้นกินกินลูกปลานะฮะเราก็ ใช้โอกาสนี้นะครับตกตกทันทีเลย โอเคเดี๋ยวไปตามชมครับ บรรยากาศนะครับปลาขึ้นกินแมงนะโอ้โหดูดิ
อย่า
โคตรเยอะ
เฮ้ยจริงๆตัวเล็กๆนะครับผม
ดูลุงอู๋ยังได้นะ ตกปลา ยูไอปลาตะพากปลาบ้านะครับ ยู แอล แม่กวงนะเดี๋ยวถ่ายรูปนี่ครับทุกคนวิธีเอาแมงเอาปลาตะพากนะ ช่วง แมลงออกนะ คงจะน้อยครั้งนะครับที่เจอโอกาส อย่างนี้นะ มันก็เป็นครั้งครั้งแรกกับผมเลยนะที่มาลอง ตกตกปลาแบบนี้นะซึ่งมาตีชะโดนะเอาจริงๆแล้ว แต่กลับเป็นว่า <laughs> ต้องมาเล่นปลาปลาตะพากตามสถานการณ์นะครับ เจอก็ตีตกเล่นกันนะฮะสนุกสนุก โอเคเดี๋ยวไปลองดู น้ำโคตรนิ่งสงบเลยอุ้ยติดแล้วอุ้ยใหญ่ใหญ่
โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
โอ้โหรอบคันครับผม
รอบเรือเลยโดนกันรอบเรือเลยโอ้โห เฮ้ยแมงแมงเม่ากินจริงว่ะกินดีด้วย
เฮ้ยต้องมีปีก
เออมีปีกด้วย
บอกแล้ว
นี่ครับปลาตะพากนะ โอ้โห ยกจะหลุดไหมเนี่ย
มาตามมา
ไอ้เฮียก็กูงัดปลาอยู่เนี่ย
ของกูมานี่นี่เนี่ย
เนี่ยดู
ของกูมานี่แล้วเร็ว
โอ้โห
เร็ว
ตะพากนะ
เร็ว มึงก็ตักดิ เอาไม่ตักอ่ะ
ตาทำไมติดดีก็ยกเลย
ไม่เอาของมันเล็กเนี่ย กูบอกของมันเล็ก
มึงรีบทำเวลาแต่ไอสัตว์ก่อนที่มันจะวอดวาย
ไอ้เหี้ย
เยี่ยชะโด
นี่ขอนี่ขอกบนี่จะว่ากูอ่านให้เลย เดี๋ยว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 
ใส่แม่งก็ใส่เดียวกันหมดเลยนะ
มามาตัวนี้เลย
โอ้โหปีกับเป็นเอา
นี่
หมาเมากันไอสัตว์เอ้ย ไม่ได้ละตีมึงรักเมากูได้ไงวะ
เหี้ย
เหี้ยนี่มีปีกอยู่
ปีกมันไม่ให้มันเดินมันช้ำเดี๋ยวมันช้ำเดี๋ยวมันช้ำ
โอเคนะครับก็เกี่ยว เมานะเนี่ยดู เดี๋ยวเราดูกันปลาขึ้นอันนี้คือโอกาสเลยนะที่แบบนานๆจะเจอ อยู่ๆก็ตะเพียน ไอ้ตะพาก ขึ้นกินแมงนะ เราก็แค่เอาแมงเม่าที่บินนะครับมาเกี่ยวตะขอ ก็ตีทิ้งไว้ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับปลาขึ้นจิบเต็มรอบเรือเลย เป็นปลาตะพากหมดเลยนะ
ใกล้คนไปใกล้กว่า เอาไกลคนให้หน่อยก็เท่าลอยอยู่นี่เหรอ
น่ะไปแล้วโอ้ยติดไปแล้วครับโอ้ยไม่ติดครับผมโอ้โหเพื่อนๆลากป๊อปวิ่งเลย นะ โอ้โห อ้าวเฮีย ขาดไปเลย โอ้โน
โอ้กูบอกมึงแล้ว
เราไม่ได้มาตกสปิลนะครับเรามาตกปลาตะพราก
ปีกหาก็มาเอาอ่ะ ไปหลังบันนี่นะ
เสียดายว่ะ เย้ย
คนมีมันก็มาเอา
ตัวใหญ่เหรอปลาชะโดเปล่าวะ กัดสายขาดได้ ปลานี่ไม่ใช่มีฟันเนี่ย
ช้ำกะ หวานโคกี้ลุก
เออเนาะ ไปแล้ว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 
อืม รถของคุณนะครับ
โอ้ ยกินเลยครับผมมาแล้วนะ
โอ้ย
โอ้โหเนี่ยเนี่ย
ไม่ติด
เนี่ย ลิดแมงเม่านะโอ้โหเป็นไง ตะพากนะครับ
ยกเลย
ติดทั้งคางติด <laughs> อะไรก็ไม่รู้
สองขอยี่เอ้ยว่ามันรุด
ติดทั้งคางติดทั้งบนทั้งล่างนะครับ
มันตั้งปีกไปเหี่ยแล้วก็ตัวกุ้มดุมอ่ะแล้วมันก็มาเอา
ไอ้แบบนี้จุ่มปะ สีเข้มๆนั่นเนี่ย
ตัวใหญ่อ่ะตัวใหญ่ เดี๋ยวลอย
ใช้แมงเม่านี่ตกในเรือนะ นี่ครับใช้แมงเม่าที่ตกในเรือนะโอ้ดูดิ ตกปลาตะพากนะเราไม่มีเหยื่อนะครับเหยื่อก็ ยู แอล ก็ไม่ค่อยกินนะหลังๆมันเคี้ยว นี่ต้องวิธีนี้เลย ได้เรื่องและได้ผล
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ
ตัวนะ ชั่วโมงทอง
อุ๊ย
เอา
โดนแล้วแก เฮ้ย
นี่
มึงก็เปลี่ยนที่มั่งกาเฮ้ย
ไอ้เหี้ย ยกไปโดนเลยอ่ะ
เปลี่ยนที่พ้อง อุ้ยอย่าสู้นะอย่าสู้นะต้นไม้นะจ๊ะ
ไอ้ตัวใหญ่ป่ะตัวเนี้ย
ไปไปใกล้งามว่ะ
ติดดีก่อน
ดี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 
ดูมึง
ดีตลอด
มันมีขนลูกใครเป็นต้องวะ
เออ
แน่นอึด
อุ้ย
เอ้ยเฮ้ยอย่าลงไปเดี๋ยวขาด อืม อันนี้ เนี่ยนะทุกคนโอ้ไซส์สวยเลยนะ ดูดิโอ้โหแน่นอน แมงแมลงแมงอะไรนะแมงเม่า แมงเม่าใช้ดีเลย ขนาดเกี่ยวอย่างนี้ยังกินเลย
ออกไหนมากว้าง ออกทุกๆ
<laughs> นั่นแหละตรงนั้นอ่ะออกไปทั่ว
โอ้โหใส่ปลาชะโดนี่
กระโดดเลยทิปละทิปละกระโดด
อืม อืม เปิดชะโดวันนี้ก็กัดดีนะ
อียาโดนแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ตีโดนแล้วเว้ย นานๆมากินนะ นี่นี่
อย่ามุดนะลูกอย่ามุดนะโอ้แรงเยอะเลยตัวนี้
อืมใหญ่ก้า
อืม
อืม
กี่ปีอะ
กลางน้ำก็ไม่ค่อยแดกนะ นี่ นี่ แน่นอนไอ้ซัส
อ่านี่นอนจริงๆ
<laughs> โอเคต่อนี่โอ้โหอีลุงงัดแล้วเฟียบ
เรียบร้อยครับเข้าป่าเยี่ย
เสียบ
เรียบร้อยเข้าป่า
เอากินแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยลืม ลืมดูไอ้สัตว์
สายว่าวิ่ง
โอ้ยลงไปติด
ปิดเบรกเลยปิดเบรกเลย
ปิดแล้ว
จะไปเปิดมัน
มาแล้ว สายสู้เหรอจ๊ะ โอ้ยสู้สู้อือแรงดีไม่มีถอยจริงๆเลยเอาขึ้นมา เพื่อนโปรดปลา
อืมเจ็บเลย
โดนแล้วนะ
อุ้ยน้ำเชื้อพุ่งเลยว่า
เออ
เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ แล้วแมงมีอีกปะ
ละ
หือ
เขว
เลิกเลิกเลิก
ยังไม่เต็มติกเลย
ดู มึงลากออกออกขนม ปกติเข้ามา
ฮะ ออกไปนอน
เดี๋ยวก่อน
เนื้ออยู่ใกล้กับปกติออกกันนะตรงนี้นะ
อืม เอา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 แรงดีแรงดีแรงดี โอ้โห ดูครับดูครับคุณ ดูครับเพื่อนๆดูครับเพื่อนๆสู้จริงๆนะตะภาคนี่นะ พอๆกับน้องๆกระสูบเลยนะ อือหือ นี่ผมไม่เปิดหวานนะเพราะว่า เพราะว่าใต้น้ำเป็นต้นไม้เยอะนะครับ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย โอ้โห
เกิงโล
แล้วมันไม่ได้แดกไอเหยื่อที่มีแมงมันนะมันแดกเหยื่อที่มีขนนะ ติดดีไหมวะ
วันมันได้เปรียบหรอเปรียบมีผล
ติดเกนตากับว่าติดไหนวะ
ช่วยตัวเองครับช่วยตัวเอง
โอ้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  มีไส้มีไส้ ตาย ใครล็อกไว้สัก
อะไรอะไร
เฮียกินแล้ว เนี่ยแต่ภาคมันเยอะนะดูดิเนี่ย ยู แอล ยู แอล ปั๊บพ่วงนะ ยู แอล นะครับโอ้คันเวทเท่าไหร่เวทเท่าไหร่
สามแปด
สามแปดนะดูดิตีที่หน้าท่าก็กินนะไม่รู้ปลาอะไรดู ชะโดอ่ะ อือหือเนี่ยครับ เมื่อมาละ มีแต้มเพิ่มแล้วนะ <laughs> ได้ใช้ เออปะบ้วงปะบ้วง ผลงาน ยู แอล วันนี้นะครับโอ้ลุงลุงอูและทีมงานนี่ จัดกันมาแล้วครับปลาตะภาคล้วนๆเลยนะโอ้วันแมงเม่าลงด้วยนะเด็ดจริงๆโอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปหน่อย